ตอนนี้มาในส่วนของ หัวข้อต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของการศึกษาค้นคว้านะฮะอนุภาคเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะเป็นในส่วนของหัวข้อที่สามกับสี่นะครับ ดู ไม่ทราบว่าโชว์ไหมครับ กรีนไม่ขึ้นเหรอ ที่คลิกเลือกไปแล้วนี่ โอเคครับแต่นี้ในส่วนของหัวข้อต่อไปนะครับอย่างที่อย่างที่บอกว่ายังอยู่ในส่วนของประวัติการค้นคว้าวิจัยทางฟิสิกส์อนุภาคนะครับ อย่างที่คุณครูเสนอมานะครับ ว่าเราได้ศึกษามาแล้วในสองหัวข้อนะครับ ก็คือหนึ่งการค้นพบโพซิตรอนและปริยานุภาค การค้นพบมิวซอนและมิวออนนะครับ ในส่วนของผมที่จะนำเสนอในส่วนต่อไปคือการค้นพบนิวตริโนแล้วก็การค้นพบควาร์กนะครับสำหรับในส่วนของการค้นพบนิวตริโน นะครับนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการศึกษานะครับ ตั้งสมมติฐานนะฮะในการศึกษานะครับก็คือวูล์ฟกังพาวลีนะครับ สาเหตุที่เขามีความสนใจและก็ศึกษาในเรื่องนี้ก็คือเขาพยายาม ที่จะแก้ปัญหาความไม่สมดุลของพลังงานนะครับ ก่อนและหลังการสลายตัวให้บีต้านะครับ โดยเขาให้แนวคิดว่าพลังงานส่วนหนึ่งที่หายไปนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโทษนะน่าจะมีอนุภาคชนิดใหม่นำพลังงานส่วนนี้ออกไปและนะอนุภาคนี้ ต้องมีขนาดเล็กมากไม่มีประจุนะครับ ซึ่งข้อเสนอของเขาเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากแฟร์มี่นะแล้วเขาก็ได้ตั้งอนุภาคชนิดใหม่ของพาวลีนี้ว่านิวตริโนนะครับ สำหรับการตรวจวัดนิวตริโนนะฮะอย่างที่บอกว่านิวตริโนเนี่ย เราเชื่อว่ามีอยู่จริงแต่เราได้ทำการตรวจวัดเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากอนุภาคเนี่ยมีอันตรกิริยากับสสารอื่นน้อยมากนะฮะใช้เวลาในการค้นพบนะฮะอยู่ถึงปีนะครับจนกระทั่งปี สองสี่เก้าเก้า นะครับศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย คณะนักฟิสิกส์ชาวอเมริกาได้ยินนะฮะการค้นพบนิวตริโนนะโดยการใช้ถังบรรจุน้ำผสมแคดเมียมคลอไรด์ ขนาดใหญ่ที่ติดตั้งไว้กับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับที่มีไอโซโทปกัมมันตรังสีสลายแล้วให้นิวตริโนจำนวนมากนะครับจึงสามารถตรวจวัดได้ นะครับ ซึ่งผลการตรวจ ผลการตรวจ นะครับหรือการค้นพบนิวตริโนเนี่ยเราบอกแล้วว่านิวตริโนเนี่ยเป็นอนุภาคมูลฐานนะครับโดยการค้นพบเนี่ยเราได้ ชนิดของนิวตริโนทั้งหมดสามชนิดด้วยกันนะครับก็คืออิเล็กตรอนนิวตริโนซึ่งอิเล็กตรอนนิวตริโนเนี่ยเป็นปฏิยานุภาคของอิเล็กโทษนะฮะเป็น ขอโทษนะครับอิเล็กตรอนแอนตินิวตริโนนะครับเป็นปฏิยานุภาคของอิเล็กตรอนนิวตริโน นะครับ มีทาวนิวตริโนแล้วก็มิวออนนิวตริโนนะครับอันนี้ก็คือผลจากการค้นพบนิวตริโน นะครับ สำหรับในส่วนต่อมานะครับในหัวข้อที่สี่ การค้นพบควาร์กนะครับซึ่งนักฟิสิกส์นะที่สนใจแล้วก็ทำการศึกษานะครับก็คือโมเรเกลมานนะครับเขาเริ่มต้นด้วยการจัดจำแนกอนุภาคต่างๆอย่างเป็นระบบนะครับนำจนนำไปสู่การทำนายว่า ภายในโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยจะต้องมีอนุภาคมูลฐานชนิดใหม่เป็นองค์ประกอบนะครับและเขาก็ให้ชื่ออนุภาคนะฮะนั้นว่าควาร์กนะครับ จากนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ คณะ นักฟิสิกส์ชาวสหรัฐอเมริกาได้ทำการทดลองโดยใช้เครื่องเร่งอนุภาคแนวตรงที่มีความยาวกว่า สามจุดสอง กิโลเมตรนะครับ เร่งอิเล็กตรอนให้มีพลังงานสูงเข้าไปชนกับโปรตอนและนิวตรอนนะผลจากการศึกษาเขาพบว่าภายหลังจากการที่เขาเร่งอิเล็กตรอนนะครับไปชนกับ โปรตอนหรือนิวตรอนแล้วเนี่ย ผลจากการศึกษาเขาพบว่า มีอิเล็กตรอนบางอนุภาคเบนออกไปจากแนวเดิมนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายกับการเบนออกจากแนวเดิมของอนุภาคแอลฟาในการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับจากผลการศึกษานะฮะจากการที่ได้ศึกษาการลักษณะการเบนของอิเล็กตรอนเนี่ยจึงทำให้เขาได้ข้อสรุปว่าโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยประกอบไปด้วยอนุภาคที่เล็กกว่าจำนวนสามอนุภาคสอดคล้องกับการทำนายของเกลมานนะครับ ตอนนี้ถามว่าผลการค้นพบนะครับอย่างที่บอกว่าตอนช่วงแรกเนี่ยเขาค้นพบนะครับสามชนิดก็คือควาร์ก up ควาร์ก down แล้วก็ควาร์ก strange นะครับและหลังจากนั้นต่อมานะครับเขาก็ได้ค้นพบอีกสามอนุภาคนะครับก็คือ ควาร์ก charm ควาร์ก bottom นะฮะหรือควาร์ก beauty คืออันเดียวกันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือควาร์ก top หรือควาร์ก truth นะครับ สำหรับในส่วนของการค้นพบนิวตริโนและก็ควาร์กนะครับที่ผมรับผิดชอบนะครับก็คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้ครับผม